ลากออกไปแล้วครับ ลากออกไปแล้ว ชิ้นงานยาวมากเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาไปดูรถหัวลากซะหน่อย โอ้ยรถสวยด้วยนะครับเนี่ย
One, two, three, come on!
Come on, come on.
หัวลากครับทีมงานกำลังขมักเขม้นเลยเดี๋ยวไปถามที่พี่เขาทำอะไรกันสวัสดีครับพี่ <laughs> ทำอะไรกันครับเนี่ยอ๋อครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับพี่นะ <laughs> ทีมงานพี่เขาก็กำลังขมักเขม้นเลยครับเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะไปลาก <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูต่อตอนที่จะลากกันนะครับขอให้ดูแค่นี้ก่อนหัวลากสวยจริงๆคันนี้สีเหลือง
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สำหรับไอ้คลิปขนย้ายชิ้นงานเพื่อไปลงเรือ ผมไม่มีเวลาที่จะไปถ่ายทำตอนที่เขาเอาไปขึ้นเรือนะครับเนาะแต่ก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสจะทำคลิปที่ดีมีคุณภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผม ยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ love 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 จ้า